สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรา
พบกับพวกเรา
Epic Toy
ห่วงกินเดี๋ยวค่อยกินสวัสดีครับพบกับพวกเรา
โอ้โหยสวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา Epic Toy
Epic Toy
รายการมหากาพย์ของเล่นที่วันนี้เราจะมากินผักกันนะครับผมผู้ใหญ่ฮะเดี๋ยวอยู่
วันนี้ค่ะ พวกเราได้รับคำท้ามาจากพี่บี้ค่ะ ช่อง Bie the ska นั่นเองนะคะ ให้พวกเรากินผัก
ผมขอท้านะครับ การกินผักไปต่อยังช่อง Epic Toy ครับ
แล้ววันนี้ค่ะ พวกเราจะมีเมนูส่วนตัวของแต่ละคน
ใช่
ใช่
มาทำกินกัน
วันนี้เอาจริงจังหน่อยแล้วกันเนอะจาก อี พี แล้วเขาเขาห้องเห็นกันยับเลย
อันเนี้ยเอาเราจะทำแบบกินได้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ
ทำไมครับ
กินกันเองค่ะวันนี้ <laughs> ส่วนจะเป็นเมนูอะไร กด subscribe แล้ว ไปดูกันเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งกด sub ตรงมุมนี้ก่อน
นู้นทางนู้น
ตรงนี้ อ๋อตรงนี้ <laughs> อยากรู้ยังเป็นเมนูอะไร
เออทางนี้ทางนี้กดมุมนี้กับตะไคร้อ่ะ ไปดูเลยดีกว่า
ไป
ไปไปไป
ไป
ตอนนี้นะคะมาเริ่มที่เมนูของทับทิมเลยค่ะ เอาผักทุกอย่างมาทุกอย่างแล้ว และเมนูที่ทับทิมจะทำวันนี้นะคะ ก็คือผักต้มโค้ก เทก่อนแล้วค่อยยกขึ้นไป ต้มโค้กให้เดือดค่ะ ระหว่างที่มันใกล้จะสุกเอาอันนี้ไปก่อน จะได้นิ่มๆ นี่ผักกาดขาวต้องนิ่มๆนะคะ ถึงจะอร่อย นี่น่ากินไหมคะ อะไรที่มันแข็งๆ ต้มยากๆ ใส่ลงไปก่อน บรอกโคลี่ นี่แครอท อ้าว น้ำเดือดแล้ว นี่ ต่อไปมะเขือเทศ ทั้งลูก <laughs> ต่อไปมะระเพิ่มความขม นี่เห็ดเข็มทอง ใส่เลย เราก็จะทำการปิดไฟแล้วก็กรองมันค่ะ กรองน้ำทิ้ง
ตรงนี้ด้วยหนึ่ง
นี่น่ากินไหมล่ะ โอเค เรียบร้อย ใส่ถ้วย
ต้องไปซื้อเพิ่มไหมพี่
เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ก็คือเมนูผักของทับทิมค่ะ ผักต้มโค้กจะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวเราลองไปดูคนอื่นชิมกัน
แค่ผมจะทำผัดมาม่าโดยใส่ผักตั้งน้ำรอน้ำเดือดไม่ไม่หนีไม่พ้นมาม่าอีกแล้วฮะน้องบอกไอ้นี่ทำมาม่าอีกแล้วเดี๋ยวก็แดกไม่ได้
เอก น้ำเย็น พี่วาสิ้นเดือนทำแต่เมนูมาม่าเนอะ
ผักที่ใส่ผักกาดกะหล่ำปีพริกขี้หนูกระเทียม เราตำพริกกับกระเทียมรอนี่กระเทียมก่อน นี่เลย เนี่ย โอ้ใส่พริกขี้หนูสักหกไม่ล้านพอละ ทำแล้ว อ่าพักไว้ก่อนมาต้มมาม่า เราต้มแค่พอเส้นกรุบๆครับเพราะเดี๋ยวเราจะผัดอีกถ้ามุเราต้มตรงนี้สุกผักปุ๊บจะเละทันทีครับหน้า เอาแค่เส้นครับผม พักมาม่าไว้อย่างงี้ ลืมหั่นกะหล่ำปีครับ หั่นไม่ต้องสวยมากครับเพราะเดี๋ยวยังไงมันก็กลืนลงท้อง
โคตรสวยเลย
กระเทียมกับพริกขี้หนูที่ตำไว้สาดลงไป อ่าหอม มาม่าใส่ลงไป อารมณ์ไม่ดีเลย
ทำไมเหรอ
ฉุน สาดลงไปเลย ทำไมไงพี่
เฮ้ยพี่วาทำผิดกฎ
กดยังไงอ่ะ
ไม่ยอมแบ่งพี่วาชิมยัง
ยังเลยอ่ะ
ชิมก่อนพี่ ไม่งั้นจะรู้ได้ไงว่ามันอร่อยจริงเปล่า
เทใส่ลงไปในภาชนะ เอ้ย สำเร็จไปได้ด้วยดีครับผม เสร็จแล้วครับทีนี้การกินผักก็จะง่ายขึ้นครับถ้าเราผัดกับ อ่าทำเป็นกับข้าวเป็นผัดผักใส่หมูใส่ตับใส่ห่านใส่เป็ดอะไรก็ใส่เข้าไปครับการกินผักจะง่ายขึ้นไปดูเอกพานุดีกว่าเมนูของเขาจะเป็นอะไรไปดูกัน
สำหรับของเอกพานุนะครับง่ายๆครับผมของทอดอะไรทอดก็อร่อยจริงไหมครับผมเลยเอาจับผักชุบแป้งทอดกระเทียมไม่ว่าจะพริกอย่างเงี้ยเอ่ยแม่งจับชุบแป้งทอดลงไปดูกันนะผมว่าเป็นยังไงสิ่งแรกครับผมแป้งครับผู้ช่วยคือพี่อ้อมครับผมวันนี้ผมมีตัวช่วย
ขอกินก่อนได้ไหม
นี
เนี่ย่อะไรอย่างเงี้ย
ต่อไป ทีเด็ดเลยมะระ
ไม่หอมเลย
ครับ นี่ครับวิตามินซีสูงมากมะเขือเทศ
ทำกินเองอะน่ากินเชียว ให้กูกินนี่หืม
เอกต้องหั่นก่อนไหมมะเขือเทศอะ
แทบอ้วก ลืมบลัก
นี่ผมเหรอ
เป็นไงครับ
เอาเลยพานุ
สวัสดีครับนี่เลยครับเมนู พอทำให้ตัวเองกินแต่กินดีนะพอคนอื่นให้กิน
มาละ
เอ้าเจอหา เฮ้ยยังไง
โอ้ย
และนี่นะคะก็คือหน้าตาผักของพวกเราเหมือนจะ healthy เนาะกินผักอะแต่ละคน
ทำให้มันดูกินง่ายไง
โอเคมา
อ่ะชิมเองก่อนอ่ะ ให้คนชิมก่อนอ่ะ ครับ
นี่จั่วถั่วงอกไปก่อน
ครับแตงกวาก็มี
ร้อนอะ
พอแล้ว
มันร้อนอะ
อืมเหมือนหอยทอดเลย อืม
อร่อย อร่อย
ครับ
นี่ครับกระเทียม
ใช้ได้ใช้ได้
พี่มาห้อยพี่ปา
มาละ
นี่ครับ
ยังคงคงความขมอยู่
อืมผม ไม่หยุดเลยเห็นไหมกินจานผมไม่หยุดเลยผมบอกแล้วดูดิผมพอแล้วทำไมของน้ำจิ้มบ้างชอบกินมะเขือเทศเลยมากเลยนะจะดูดิมันไม่น่ากินเลยวันเนี้ย
ผักต้มโคก
อือ
กินโค้กตีขึ้นมาเลย
อืม
มันจะพายปะ
อืม
ไม่เหมือนเลยเหรอ
ต่อไปไม่เสียว่าตามพี่วาต่อ
มา
อ้าว
นะ
กินผักดูกินแต่เส้น <laughs> ดูความโกงกินแต่เส้นกินผักเพราะมันคือ vegetable challenge
นี่ครับต้องตั้งอย่างนี้
อืม
อืมโคตรอร่อยเลยอ่ะใครทำวะ
ทำเอง
อืม
ทำเองชมเอง
อืม
นอนพี่
อร่อย
มาเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการกินผักของ Epic Toy เป็นไงเรารับคำท้าจากพี่บี้แล้วกินได้สบายชิวๆกับเรื่องผักงั้นเราจะท้าต่อก่อนท้าไปช่องพี่ซันเบอร์รี่ครับผม
ส่วนของทีมนะคะทีมท้าต่อพิวดีพายช่องอันดับหนึ่งของ YouTube ช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปให้ถึงพิวดีพายนะคะ
อืม
เขาจะรู้จักไหมเนี่ย
เออเขาทำจริงอ่ะ ไม่แน่นะเอาแชร์ถึงอ่ะทำถึงอ่ะ
แชร์ไปให้ถึง
อ่ะช่องสุดท้ายคนไทยน่าจะรู้จักเยอะครับผมจะท้าช่องขอพระดาว
ใจเย็นพี่
ท้าเบลขอบสนามครับผมรู้ว่าชีวิตนี้เขาไม่เคยแตะผักเลยผักเขาไม่เคยขย้อนลงคอเลยครับผมจะท้าให้เขากินผักให้ได้
อ้าว
ผมแบบช่อง Epic Toy วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะอย่าลืม
เต็มปากเลย
อร่อยไหม วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนพี่บาแล้วพิมพ์สวัสดีครับผม
ไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เอ้ย
ไอ้ของผมอ่ะ
ของใครเนี่ย
พี่วา
อืม
อยากกินมาม่าเลยอ่ะปอนเอาไปแล้ว <laughs> ปอนเอาไปแล้ว
เสียแล้วกินไม่ได้มา
เหรอ
อ้าวเดี๋ยว
นี่เดี๋ยวเอาไปทิ้งให้
เฮ้ยเดี๋ยว
ผักมันมีประโยชน์ใช่ไหมพี่
ครับนี่ประโยชน์
ไหนพี่กินให้ดูหน่อย
กล้าด้วยโอ้โห
ให้ชิมก่อน
กินกี่คำ
สามคำใหญ่ๆ
เอาคำใหญ่ๆ